สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่าน กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักศึกมวยมันสนั่นเมืองวันอังคารที่ 14 พฤษภาคม 2567 ครับถ่ายทอดสดทางช่อง True4U 24 18นาฬิกาเป็นต้นไปณเวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานีครับ 4 คู่ในรายการคู่มวยจัดได้น่าชมน่าดูมากๆนะครับก่อนที่เราจะไปให้ทัศนวิจารณ์ ลงลึกรายละเอียดน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยในรายการครับไปอัปเดตคู่มวยกันก่อน คู่แรกครับเป็นรุ่ง 3B กอดิศักดิ์พบกับวันมีชัย TKD มวยไทยยิมครับ104ต่อ105 ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้ 1 ปอนด์นะครับ คู่ที่ 2 เป็นแชนชัยพันดักรัตนบุรีพบกับเจ้าเพชรมงคลหงทองมวยไทยตองขาวเชียงใหม่ หรือว่าเพชรมงคลสอยิ่งเจริญการช่างนะครับ114 ปอนด์คู่ 3 รองคู่เอกครับเป็นศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยพบกับเจ้าเพชรบัญชาหงทองมวยไทยยิมครับหรือว่าเจ้าตุ๊กแกเพชรสอนพเก้าส่วนคู่ที่ 4 คู่เอกครับเฉียบขาดปอพงสว่างพบกับเพชรชลธารกอดิศักดิ์128ต่อ129นะครับฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย แล้วก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันไว้ด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจมาให้ที่ด้านล่างคลิปนี้เดี๋ยวเราไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักเลยครับศึกมวยมันสนั่นเมืองวันอังคารนี้ครับ14 พฤษภาคม 2567 คู่แรกครับรุ่ง 3B กอดิศักดิ์พบกับเจ้าวันมีชัย TKD มวยไทยยิมครับเวท104 ปอนด์ต่อ 105 นะครับฝ่ายน้ำเงินมาเข้าเวรแทนเจ้าชัยพลดาบรันสารคามนะครับที่ต่อยไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่ไปแทนที่เจ้าชัยพลไปเข้าเวรแทนเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับก็นี่แหละครับเจ้าลุง 3B เดิมที่จะต้องต่อยกับเจ้าชัยพลฝ่ายน้ำเงินก็มาเข้าเวรแทนวันนี้ได้น้ำหนัก 1 ปอนด์ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงครับรุ่ง 3B กอดิศักดิ์มวยจากพัทลุงซ้อมที่กระบี่ที่กอดิศักดิ์นะครับวัย 17 ปีครับสูง 158 เซนติเมตรประเภทมวยขวาเตี้ยสั้นครับบูดุดันครับเตะต่อยรุนแรงครับทรงมวยคล้ายๆกันคู่นี้ประเภทท้าดวลชวนแรกครับ3ไฟมีแพ้เพชรแดงวันของโอม MBK ที่ราชดำเนินนะครับแล้วก็มาชนะยก3วายุน้อยนุ้ยสีมุมเมืองที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับล่าสุดชนะศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาคู่ชกครับวันมีชัย TKD มวยไทยยิมครับหรือว่าเจ้าเจริญศักดิ์เล็กแดงบรมดงรักครับมวยแทนเจ้าชัยพลดาบรันสารคามมวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมอยู่ที่ TKD มวยไทยยิมก็ซ้อมอยู่ที่ปาจีนน่าจะอยู่ในเครือของทีมงาน ของท่านสจโต้งนะ 17 ปี 165 เซนติเมตร เป็นประเภทมวยซ้ายครับบู๊เหมือนกันแต่ต่อยรุนแรงทรงคล้ายๆกันเลยคู่นี้ใครดีใครอยู่เลยช่วงนี้ก็มีแพ้ขวัญใจโอกงหลาที่รังสิตแพ้คะแนนเพชรเมืองเสือปอมงคลอินที่สุรินทร์ล่าสุดชนะยก 2 ไกลฤทธิ์ ไกลศิลปบ็อกซิ่งยิมที่เวทีมวยรังสิตฝ่ายน้ำเงินเนี่ยรู้ตัวน่าจะประมาณเกือบอาทิตย์นะ รู้ตัวประมาณเกือบอาทิตย์ เวท 104 ต่อ 105 ฝ่ายแดงเมื่อเช้าเนี่ยเขามา 104.8 ฝ่ายน้ำเงินมา 106.1 ครับลดปอนด์กับอีกจุดหนึ่งกระแสราคาตอนนี้อยู่ที่ทางด้านเจ้าลุง 3B ประมาณ 11.8 คู่นี้ประเภทบูเจอบูครับต้นๆนี่มีหมัดมีศอกประเภทลุ้นได้ด้วยกันทั้งคู่กระดูกการผ่านมวยชื่อมวยพอๆกันแหละครับมวยยังใหม่ด้วยกันทั้งคู่ต่อยมวยมายังไม่ถึง30ไฟเลย คู่นี้ส่วนตัวก็ชอบไปที่มวยตัวยืนในรายการครับต้นๆเตะต่อยรุนแรงบูดุดันคู่นี้ใครดีใครอยู่ครับ บรรยากาศหน้าเสือสภาพแวดล้อมอยู่ที่ทางด้านเจ้าวันมีชัยส่วนเจ้าลุง 3B วันนี้ได้เปรียบตัวยืนในรายการ มีหมัดมีแข้งต้นๆในลุ้นได้เลยครับจะชนะทางด้านเจ้าวันมีชัย TKD มวยไทยยิม คู่ที่2ครับแคนชัยพันดักรัตนบุรีพบกับเจ้าเพชรมงคลหงทองมวยไทยตองขาวเชียงใหม่หรือว่าสอยิ่งเจริญการช่างนะครับเวทพิกัด114 ปอนด์เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อน แคนชัยพันดักรัตนบุรีหรือว่าปอมงคลอินเดิมครับจากศรีสะเกษซ้อมอยู่ที่สุรินทร์นะครับที่พันดักรัตนบุรี15 ปีครับสูง165 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายครบเครื่องจังหวะเตะต่อยรุนแรงหลักเหลี่ยมเชิงชกความเป็นมวยดีส่วนมากก็ต่อยอยู่แถบภูทรภาคอีสานและเป็นส่วนใหญ่นะครับมาต่อยในเมืองกรุงบ้างบางครั้งบางคราวนะครับ แพ้ภูสิงห์ประธานดีคลองสวนภูรีสอร์ทเสมอหลานย่าโมววัฒนะที่สุรินทร์แพ้หลานย่าโมววัฒนะที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมา คู่ชกครับเจ้าเพชรมงคลหงทองมวยไทยตองขาวเชียงใหม่หรือว่าสอยิ่งเจริญการช่างครับมวยจากเชียงใหม่ซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับอยู่ที่ตองขาวเชียงใหม่อยู่ที่หงทองมวยไทย 25 ปีครับรุ่นพี่ต่างกัน10 ปีอายุ 165 เซนติเมตรครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเลยแต่ต่อยรุนแรงครับต้นๆเนี่ยประเภทลุ้นได้เลยตอนนี้มีหมัดต่อยท้องต่อยหน้าอาวุธหนักแรงทุกลูกครับเจ้าเพชรมงคล3ไฟหลังครับมีชนะ เพชรอาชาสิทธิ์เจ๊แดงที่เชียงใหม่ชนะยก3เจ้าเกตแก้วออาคมครับที่ราชดำเนินล่าสุดพลิกแพ้น็อกเจ้าลั่นนครปออำพลนครอุบลครับที่เวทีมวยรังสิตครับ2 เมษายนที่ผ่านมาวันนั้นได้น้ำหนัก1 ปอนด์ด้วยนะแต่ว่าทีต่อทีลั่นนครวันนั้นหนักกว่า คู่นี้ไปดูน้ำหนักสอบเมื่อเช้า ฝ่ายแดงมา 114.6 ฝ่ายน้ำเงินมา 114.8 ลดคนละนิดคนละหน่อยไม่มีปัญหาทั้งคู่ครับ กระแสเรทราคาตอนนี้เปิดอยู่ที่เจ้าแคนชัยพันดักรัตนบุรีนะครับเป็นต่อประมาณ 11-8 คู่นี้ต้นๆวันนี้ผมชอบไปที่เจ้าเพชรมงคล ชอบไปที่เพชรมงคลสอยิ่งเจริญการช่างหรือว่าหงทองมวยไทย หนักแรงทุกลูกครับเป็นมวยขวาจังหวะเตะต่อยรุนแรงครับฝีมือความเป็นมวยเนี่ยพอๆกันแหละแต่ว่าทีต่อทีโดนต่อโดนในวันนี้ผมดูว่าเจ้าเพชรมงคลหนักกว่า แรงกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆวันนี้ใหญ่กว่าประมาณ2กิโลแคนชัยเนี่ยส่วนมากก็ต่อยอยู่ประมาณ112 110 111 112อ่ะต่อยในเมืองกรุงแต่ว่า2ไฟหลังในต่อยไปที่ต่างจังหวัดที่สุรินทร์กับบุรีรัมย์เนี่ยปล่อยๆต่อยนะครับไม่ได้ชั่งวันนี้เข้ามาทำน้ำหนักต่อยเป็นไฟแรก ก็น้ำหนักปล่อยก็ประมาณ53 54ส่วนเจ้าเพชรมงคลเนี่ยประมาณ56ดูใหญ่กว่า ไฟล่าสุดต่อยไว้114ปอนด์ ต่อยไป115ครับเพราะว่าได้น้ำหนัก1ปอนด์ก่อนหน้าก็ต่อยประมาณ115วันนี้ผมดูว่าทีต่อทีต้นๆเนี่ยน่าลุ้นไปที่เจ้าเพชรมงคลก่อนหนักเพชรมงคลเล็กหนักแรงทุกลูกครับต้นๆเนี่ยลุ้นได้ จะชนะทางด้านเจ้าเคียนชัยพันดักรัตนบุรี คู่3ครับเป็นศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยพบกับเพชรบัญชาหงทองมวยไทยยิม120เวทพิกัด121ปอนด์ครับไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดง ศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยหรือว่าจิตอาสาบางแก้วครับมวยจากพัทลุงซ้อมอยู่ที่พัทลุงนั่นแหละครับจิตอาสาบางแก้ว18ปี173เซนติเมตรครับตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าต้นๆเล่นฝีมือได้มีแข้งซ้ายดีดักเตะดักแทงวงในปั้มตีล็อกตีครับ3ไฟมีชนะเพชรกาก้าโชติบางแสนที่จังหวัดสงขลาแล้วก็มาแพ้รักดินแดงทีเด็ด99ที่รังสิตชนะรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยที่รังสิตครับ9เมษายนที่ผ่านมา คู่ชกครับเพชรบัญชาหงทองมวยไทยยิมหรือว่าตุ๊กแกเพชรสอนพเก้าเดิมมวยจากเชียงใหม่ซ้อมหงทองมวยไทยที่เชียงใหม่27ปีครับ168เซนติเมตร เป็นประเภทมวยฝีมือครบเครื่องครับเตะต่อยรุนแรงต้นๆลุ้นๆได้เลย หนักแรงทุกลูกครับความเป็นมวยดีเชิงชกฉลาดครับ แพ้สิงห์เอกมัยบางมัดคลองตันที่ราชดำเนินชนะมัจจุราชปพงสว่างที่ราชดำเนิน ชนะยก4บัลลังก์เงินอยุทธชัยครับที่รังสิต12 มีนาคมที่ผ่านมาคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ121 ปอนด์ฝ่ายแดงเมื่อเช้าเนี่ยมา 121.6 ฝ่ายน้ำเงินมา 122.1 ลดปอนด์กับไปจุดหนึ่งลดเยอะหน่อยนะครับเมื่อเช้า ความเป็นมวยเชิงชก คู่นี้ถามว่า ผมก็มองว่าคู่ขี้นะตีนนอกศิลธรรมเนี่ยตีนนอกซ้ายก็ใช้ได้นะส่วนวงในเนี่ยศิลธรรมดีกว่าแน่ ศิลธรรมประเภทล็อกรัดปั้มตีเหนียวหนึบเลย วงในแข็งโป๊กครับวงนอกดักเตะดักแทงเหมือนจะดูอ่อนแอนนะครับแต่ว่าเวลาจับเวลาเดินเนี่ยถือว่าทำได้ดีส่วนเพชรบัญชาเป็นประเภทมวยครบเครื่องหนักแรงครับมีลูกหนักลูกแรงได้ลุ้นแต่ว่าบางครั้งบางทีก็ทรงมวยเนี่ยอาจจะดูมั่วไปหน่อยนะ กระแสเรทราคาล่าสุดตอนนี้เปิดอยู่ที่เจ้าศิลธรรมประมาณ 32 11-8 3-2 นะครับส่วนตัวผมก็ยังชอบที่เจ้าศิลธรรมนะนอกผมก็ดูว่าไม่เป็นรองส่วนวงในผมดูว่าศิลธรรมดีกว่า วันนี้ผมชอบที่ศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยครับจะชนะรุ่นพี่อย่างเจ้าเพชรบัญชาหงทองมวยไทยได้ก่อนที่จะไปถึงคู่ที่ 4 คู่เอกประจำรายการครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยครับ แอดไปที่ LINE ID @pk24 นะครับพักยก 24 นะครับออกตัวมวยรักมวยชอบจิ้มมวยรักมวยชอบได้เลยครับหลากหลายครบวงจรท่านใดสนใจก็แอดไปที่ LINE ID @pk24 นะครับ คู่ที่ 4 คู่เอกประจำรายการเฉียบขาดปอพงสว่างพบกับเจ้า เพชรชลธารกอริศักดิ์เวทพิกัด128 ต่อ 129 นะครับฝ่ายแดงต่อให้ 1 ปอนด์ เฉียบขาดปอพงสว่างมวยจากหนองบัวซ้อมเพชรนาคาที่อุตรดิตถ์นะครับ28 ปี168 เซนติเมตรเป็นมวยขวาพันดุเปิดเกมเตะต่อยบูดุดันมีทุกลูก ลูกที่เด็ดก็คือหมัดล้วงท้องนี่แหละครับเดินเข้าไปต่อยเดินเข้าไปตีมีทุกลูกครับท่าตัวโหดหัวจิตหัวใจดีกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยดี ชนะน่ารักสจต้งปาจีนที่สงขลาแพ้นอกยกหนึ่งน่ารักสจต้งปาจีนที่ราชดำเนินชนะเมืองลาวเกียรติธงยศที่รังสิต5 เมษายนที่ผ่านมา คู่ชกเพชรจรทานกอริศักดิ์หรือว่าไฟเตอร์มวยไทยออูดอุดรตัวเดียวเดียวกันนะครับมวยจากจังหวัดกระบี่ซ้อมกอริศักดิ์ที่กระบี่19 ปีครับ170 เซนติเมตร มวยขวาสูงยาวพื้นเพเป็นมวยเข่าเดินบู๊เดินชนมีทุกลูก ตัวนี้ก็ประเภทท้าดวลชนแรกเหมือนกันเดินบู๊เดินชนตั้งแต่ยก1ยันยก5ครับตัวเนี้ย ชนะเมืองลาวเกียรติธงยศที่ราชดำเนินเสมอสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยที่สงขลาแพ้โอเล่ลักไกลเดชาที่รังสิตครับ19 เมษายนที่ผ่านมาคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วฝ่ายแดงมา 128.1 ลด 0.1 ฝ่ายน้ำเงินมา 130.8 ลดปอนด์กับจุด8นะครับได้น้ำหนัก1ปอนด์ กระแสเรทราคาคู่นี้เปิดอยู่ที่เจ้าเฉียบขาดเป็นต่อ 11-8 ถ้าพูดถึงกระดูกการผ่านมวย ก็เฉียบขาดดูดีกว่าหน่อยแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวย การผ่านมวยหลังๆเนี่ยผมดูว่าคู่นี้ไม่น่าจะเจอกันได้นะเฉียบขาดดีกว่าเยอะเลยนะ เฉียบขาดดีกว่าเยอะเลยนะเพชรชลธารตัวนี้ถามว่าเก่งไหม มีแต่ลูกแข็งแรงมีแต่ลูกบู๊ครับคือถ้าเดินบทเดินบี้คู่ชกหมดแรงก็จริงแต่ถ้าบทไม่ยุบไม่ย่นหมดแล้วหมดเลยนะเจ้าเพชรชลธารเนี่ยไม่มีก๊อก2ก๊อก3นะ คือถ้าบทแล้วคู่ชกยุบย่นก็จริงอ่ะแต่ถ้าบทไม่ยุบไม่ย่นวันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันวันนี้มาเจอรุ่นพี่อย่างเฉียบขาดผมดูว่าเหนื่อยจังหวะเดินเข้ามาเฉียบขาดบวกหมัดล้วงท้องต่อยหน้ามีศอกวงในก็ไม่เป็นรองอ่ะโอ้ถ้าพูดถึงลูกแข็งแรงวันนี้ผมก็มองว่าเฉียบขาดไม่เป็นรอง เนื้อตัวก็เมื่อเช้าเนี่ยมาดีด้วยกันทั้งคู่นะครับน้ำหนักเมื่อเช้าก็เฉียบขาดก็มาสบายๆส่วนเจ้าเพชรชลธารก็ไม่ต้องสืบครับมาเกินปอนด์กว่า2ปอนด์ตลอดครับคือจนเราชินกันแล้วอ่ะเวทเนี้ยแต่ว่า129เนี่ยผมก็ยังมองว่า เจ้าเพชรชลธารเนี่ยลดเยอะเหมือนเดิมไฟล่าสุดเนี่ยปล่อยต่อยกับเจ้าโอเล่เนี่ย130 ปอนด์วันนั้นเหมือนจะมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะไม่มาน้ำหนักมาน้ำหนักดีมาก ช่วงที่ต่อยกับพวกสายเลือดต่อยกับพวกเมืองลาวเนี่ยโอ้โหน้ำหนักมาเกิน 2-3 ปอนด์ตลอด วันนี้ก็ปอนด์8ผมก็ดูว่าเหนื่อยนะ วันนี้ผมชอบไปที่เจ้าเฉียบขาดนะผมดูว่าดีกว่าเยอะเลยนะ ผมดูว่าดีกว่าเยอะเลยวันนี้คือราคาไหนก็ต้องเล่นวันนี้ผมชอบมากเลยเฉียบขาด จะชนะเพชรชลธารกอดิศักดิ์ชอบตามเห็นต่างส่วนได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปมารักมวยชอบ3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้หน้าเวทีประกอบการตัดสินใจของท่าน สรุปมารักมวยชอบ3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการครับ3ดาววันนี้ส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้า ลุง 3B กอดิศักดิ์ครับเป็นมวยตัวยืนในรายการคู่ชกมาเข้าเวรแทน ก็การทำตัวการฟิตซ้อมดูเป็นรองครับต้นๆหนักแรงทุกลูกครับคู่นี้ประเภททรงบู๊ด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ผมดูว่าวันนี้ ได้เปรียบเรื่องการทำตัวการฟิตซ้อมได้เปรียบสภาพร่างกายครับทีต่อทีโดนต่อโดนวันนี้ผมดูว่าลุง 3B ดีกว่า5ดาววันนี้ออกไปที่เฉียบขาดครับเฉียบขาดตัวเดียวเลยวันนี้ผมชอบมาก ดีกว่าชื่อมวยการผ่านมวยผมดูว่าเฉียบขาดดีกว่าเยอะเลยนะวันนี้ถึงแม้จะต่อ1ปอนด์ก็ตามโอ้โหวันนี้ผมดูว่าโดนต่อโดนวันนี้ผมดูว่าธาตุทรหดหัวจิตหัวใจผมดูว่าเฉียบขาดเขาดีกว่า จะชนะรุ่นน้องอย่างเจ้าเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยหรือว่ากอดิศักดิ์ได้ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปรักบอชอบ4คู่ในรายการนะครับศึกมวยมันสนั่นเมืองครับคู่แรกวันนี้ออกไปที่ลุง 3B กอดิศักดิ์คู่2ออกไปที่เจ้าเพชรมงคลสอยิ่งเจริญการช่างคู่3ออกไปที่ศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยคู่ที่4ออกไปที่เฉียบขาดปอพงสว่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า